รถยานเกราะ M2 Bradley รถถังทุกคันจะบอกคุณได้ว่า M2 Bradley Fighting Vehicle ที่มุ่งหน้าสู่ยูเครนไม่ใช่รถถัง แต่เมื่อติดตั้งปืนกล M242 และระบบยิงขีปนาวุธโทไว้ด้านบนแล้ว ยานเกราะต่อสู้คันนี้จะกลายเป็นผู้สังหารรถถังของรัสเซียได้ เมื่อมาถึงยูเครนในเร็วๆนี้ ในความเป็นจริงแล้ว Bradley Fighting ก็มีประวัติในการชนะการยิงต่อสู้ด้วยรถถังขนาดมาตรฐานของรัสเซียมาแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วอชิงตันได้มอบรถรบ M2 Bradley จำนวน 50 คันให้กับยูเครนเพื่อต่อสู้เพื่ออธิปไตยของยูเครน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจความช่วยเหลือทางการทหารมูลค่า 2.85 ล้านดอลลาร์สหรัฐการประกาศมอบรถรบ Bradley Fighting ที่สหรัฐจัดหาให้สอดคล้องกับคำมั่นสัญญาของรัฐบาลเยอรมนีและฝรั่งเศสสำหรับรถรบของตนเอง ซึ่งถือเป็นการยกระดับความมุ่งมั่นของนาโตที่มีต่อการต่อสู้กับผู้รุกรานรัสเซียของยูเครน รถยานเกราะ Bradley ไม่ใช่รถถังเหมือนกับ M1A Abrams ในโรงเรียนสอนการรบด้วยยานเกราะส่วนใหญ่คำว่ารถถังจะสงวนไว้สำหรับป้อมปราการขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยสายพานซึ่งสร้างขึ้นจากพื้นดินเพื่อโจมตียานเกราะคันอื่นๆ โดยปกติจะไม่มีผู้โดยสารรถยานเกราะ Bradley มีทั้งเกราะหนักและล้อยาง แต่ภารกิจหลักคือการเคลื่อนย้ายหมู่ทหารราบอย่างปลอดภัยด้วยเกราะหุ้มเกราะ ในบทบาทดังกล่าวรถยานเกราะ Bradley ถือเป็นเครื่องจักรหลักของกองทัพในการรบในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา โดยทำหน้าที่เคลื่อนย้ายทหารเข้าและออกจากการรบ แต่ยานยนต์คันนี้ได้รับชื่อเสียงและบางทีอาจเป็นตัวอย่างว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในยูเครน ระหว่างปฏิบัติการพายุทะเลทราย ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่ามันสามารถเทียบชั้นกับรถถังที่สร้างโดยรัสเซียได้ ในช่วงปลายสงครามอ่าวเปอร์เซียเมื่อปี 1991 กองกำลังสหรัฐ ซึ่งประกอบด้วยกองทหารม้ายานเกราะที่ 2 เป็นหลัก ได้เข้าร่วมการรบรถถังครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายของศตวรรษที่ 20 ในยุทธการที่อีติ้งในปี 1973 กองกำลังผสมที่มีจำนวนน้อยกว่าจำนวนมาก ได้ทำลายล้างหน่วยรถถังของกองกำลังป้องกันสาธารณรัฐอิรัก โดยความเสียหายส่วนใหญ่เกิดจากรถยานเกราะบราดลีย์ระหว่างการสู้รบร้อยโทพรเฮนในขณะนั้น ได้นำหน่วยลาดตระเวน2หน่วยบราดลีย์เพื่อติดต่อกับหน่วย ACR ที่ 2 อีกครั้ง แต่หน่วยของเขากลับต้องเผชิญหน้ากับหมวดรถถัง T-72 จำนวน 5 คัน ที่น่าสังเกตคือ T-72 ยังคงเป็นส่วนประกอบสำคัญของกองกำลังรัสเซียในยูเครน กองกำลังติดอาวุธของเฮนส์ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องต่อสู้ การเคลื่อนไหวครั้งแรกของพวกเขาคือการใช้ขีปนาวุธโท ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ยิงจากท่อ ติดตามด้วยแสง และนำวิถีแบบไร้สายที่ออกแบบมาเพื่อทำลายรถถัง เพื่อนร่วมทีมของฉันเปิดขีปนาวุธและทำลายสิ่งนี้ที่กำลังหมุนป้อมปืนจนสิ้นซากเฮนกล่าวในสารคดีเกี่ยวกับการสู้รบครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม การยิงพลาดของระบบยิงขีปนาวุธโทแบบท่อคู่ของบราดลีย์ทำให้ลูกเรือของเฮนช้าลง เมื่อT-72 ทำให้เครื่องเสียบราดลีย์ของเฮนก็ยังคงสู้ต่อไปด้วย M242 ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมของเขากำลังบรรจุกระสุนใหม่ ท่านครับ มันสะท้อนออกไป เราแค่ทำให้มันหงุดหงิดเท่านั้นเฮนกล่าว โดยนึกถึงปฏิกิริยาของพลปืน ขณะที่พวกเขากำลังยิงคุ้มกัน ตอนนั้นเองเพื่อนร่วมทีมของฉันก็หยุดรถ เฮนกล่าว เขายิงขีปนาวุธใส่รถถังคันนั้นแทบจะทันที เฮนและเพื่อนร่วมทีมของเขาสามารถทำลายรถถัง T-72 ได้ 5 คันในเวลาไม่กี่นาที การตัดสินใจส่งยานเกราะต่อสู้ดังกล่าวเกิดขึ้น หลังจากที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครนร้องขอให้ชาติตะวันตกส่งรถถังให้กับกองกำลังยูเครน อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐ โต้แย้งว่ายูเครนมีรถถังเพียงพอแล้วและ M1A บรามซึ่งเป็นรถถังที่เซเลนสกี้เลือกใช้จากสหรัฐ นั้นมีความซับซ้อนเกินกว่าที่รถถังของยูเครนจะรับมือได้ รถรบหุ้มเกราะถือเป็นทางเลือกสายกลางที่มั่นคง และแม้ว่ากระทรวงกลาโหมของฝรั่งเศสจะอ้างถึงรถรบของตน MX-10 RC ว่าเป็นรถถังเบา แต่ยานเกราะยักษ์เหล่านี้ไม่ใช่รถถัง การผลิตยานเกราะบราดลีย์เริ่มต้นในปี 1981 เมื่อรถถังรุ่นนี้มาแทนที่รถลำเลียงพลหุ้มเกราะรุ่น M113 ซึ่งเร็วกว่าและมีพลังมากกว่ารุ่น M113 มาก รถยานเกราะบราดลีย์ถือเป็นยานพาหนะหลักสำหรับขนส่งพลหุ้มเกราะของกองทัพมาตั้งแต่เปิดตัวในสมรภูมิรบระหว่างปฏิบัติการพายุทะเลทราย โดยสูญเสียทหารไปเพียง 3 นายจากทั้งหมด 2,200 นายที่ประจำการอยู่ บริษัท B-Systems ผลิตยานยนต์หุ้มเกราะขนาดกลางพร้อมสายพานน้ำหนัก 80,000 ปอนด์ขับเคลื่อนโดยลูกเรือ 3 คน ซึ่งสามารถบรรทุกทหารได้สูงสุด 6 นายในระยะทาง 300 ไมล์ ยานเกราะรบบราดลีย์มาพร้อมปืน M242 ขนาด 25 มิลลิเมตรที่ติดตั้งบนป้อมปืนและระบบขีปนาวุธโทเสริมการประกาศของทำเนียบขาวเกิดขึ้นในแถลงการร่วมเมื่อวันพฤหัสบดี โดยนายกรัฐมนตรีเยอรมนีโอลาฟโชนให้คำมั่นว่าจะส่งรถรบทหารราบมาเดอร์ประมาณ 40 คัน พร้อมกับรถรบแบรดลีย์ของสหรัฐ สหรัฐตั้งใจจะจัดหารถยานเกราะบราดลีย์ให้กับยูเครน และเยอรมนีตั้งใจจะจัดหารถยานเกราะมาเดอร์ให้กับยูเครน แถลงการระบุมาเดอร์เป็นยานเกราะติดตามที่มีทหาร 3 นายประจำการคล้ายกับรถยานเกราะบราดลีย์ของสหรัฐอเมริกา โดยสามารถบรรทุกทหารเพิ่มเติมได้อย่างน้อย 5 นายขึ้นอยู่กับดีไว้อื่นๆ มอเดอร์ติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 20 มิลลิเมตร และขีปนาวุธต่อต้านรถถังของมิลาน จึงทำให้มีกำลังยิงที่มากเพียงพอในการรบ เครื่องจักรของสหรัฐและเยอรมนีได้รับการจับคู่กับการตัดสินใจของประธานาธิบดีฝรั่งเศส เอ็มมานูเอล มากรง ที่จะส่งรถหุ้มเกราะรบของฝรั่งเศสไปที่ยูเครน นี่เป็นครั้งแรกที่มีการส่งมอบรถหุ้มเกราะที่ผลิตในตะวันตกเพื่อสนับสนุนกองทัพยูเครน เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสกล่าวกับผู้สื่อข่าวหลังจากการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างมากรงและเซเลนสกี้ MX-10 แตกต่างจากรถยานเกราะ Bradley และ Marder อย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากมีล้อแทนที่จะเป็นสายพาน อาจเข้าใจผิดได้ว่า MX-10 เป็นรถถังเนื่องจากมีปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร แต่เกราะที่เบาทำให้รถถังฝรั่งเศสไม่สามารถโต้แย้งได้สหรัฐจะส่งขีปนาวุธต่อต้านรถถังโทจำนวน 500 ลูก และกระสุนขนาด 25 มิลลิเมตรจำนวน 250,000 นัด ไปพร้อมกับรถยานเกราะ Bradley จำนวน 50 ลำด้วย ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องจ่าอาร์ทด้วยนะครับ และขอขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับ